เวลาเปลี่ยนนะคนก็เปลี่ยนตามกาลเวลาเสมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในอำนาจนานๆนะ เราอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงๆเนี่ยมีผลประโยชน์มี ต่างๆนานาเนี่ย ความคิดความอ่านเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะเหมือนกับกวนอูตอนนี้นะ กวนอูนี่เป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋วอยู่นานนะเพราะฉะนั้นนี่ หลังจากที่พี่ชายขงเบ้งไปทวงเมืองเกงจิ๋วคืนจากกวนอูไม่ได้เนี่ยก็กลับเมืองกังตังนะ แล้วก็วางแผนกันดีว่าจะทำยังไงได้เมืองกังตังนะคราวนี้ออกอุบายนะจะชวนกวนอูเนี่ยมากินเหล้ามาสังสรรค์ฝ่ายเมืองกังตังนะ ว่าจะทวงเมืองเกงจิ๋วนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องพูดจาไม่ได้ทวงไม่ได้ก็จะฆ่ากวนอูเสียเลยนะเพื่อจะเอาเมืองเกงจิ๋วคืนนะ ก็ส่งจดหมายไปเชิญกวนอูนะกวนอูก็รู้นะเพราะว่าเป็นแผนไม่ได้ลึกล้ำอะไรนะกวนอูก็บอกว่า ในเมื่อเขากล้าเชิญมาข้าก็ต้องกล้าไปนะไม่ต้องห่วงคราวนี้ข้าจะไปกับคน ติดตามสักสิบคนพอแล้วข้าจะถือเฮา ถือถือเงาสำคัญของข้าเนี่ย ดูที่ว่าใครจะกล้าทำอะไรข้านะ บรรดาเหล่าขุนนางรอบกายกวนอูก็เตือนนะว่าไปคราวนี้รู้อยู่แล้วนะว่าเขามีแผนไม่ดีนะเพราะฉะนั้น ท่านขุนพลท่านต้องระมัดระวังด้วยนะกวนอูบอกโอ้ยเรื่องแค่นี้ข้าไม่กลัวหรอก ข้านี่ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเป็นร้อยๆศึกเป็นพันๆศึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ย สนามรบข้าผ่านมาเยอะนะ คมคมหอกคมธนูเนี่ยข้าโอ้ยไม่ต้องห่วง ธนูปลิวว่อนมาเป็นหมื่นๆยังกะหาสายฝนนี่ข้าก็ไม่เคยกลัวนะข้าขี่ม้าตะลุยชนะมาเป็นไม่รู้กี่ศึกต่อกี่ศึกแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะ เขาก็เตือนอีกนะว่าให้ระวังนะคนบอกโอ้ยข้าร่ำเรียนวรยุทธ์มาเยอะแยะไปหมดนะท่านไม่ต้องกลัวนะเพราะฉะนั้นนี่ข้าจะกลัวไปใหญ่กับพวกหนูกังตังนะอ่านี่พูดเพื่อจะเชิงประมาทศัตรูนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่ากวนอูเริ่มที่จะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าหลังจากที่ตัวเองได้เป็นใหญ่เป็นโตในเมืองกังตังเนี่ยในเมืองเกงจิ๋วเนี่ย กวนอูก็เริ่มหยิ่งทะนงมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นนะใครจะเตือนใครจะอะไรกวนอูก็ไม่ฟังนะแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ เอ่อเป็นคนเก่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที การที่เรามั่นใจในตัวเองสูงเกินไปมากเกินไปเนี่ยทำเรา ผิดพลาดได้เหมือนกันนะ กวนอูเองก็ลืมคำที่ ขงเบ้งเคยสั่งไว้นะว่าก่อนก่อนที่ขงเบ้งจะไปเสฉวนว่ายังไงเสียกับฝั่งเมืองกังตังนี่กับเมืองกับซุนกวนเนี่ยเราต้องเป็นมิตรกันเราต้องเป็นพันธมิตรกันเพื่อที่จะร่วมมือจับมือกันเพื่อจะต่อต้านโจโฉนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอย่าลืมคำสำคัญคำยุทธศาสตร์ที่ข้าฝากไว้เป็นอันขาดนะกวนอูก็รับปากรับคำอย่างดีแต่ว่า พอเวลาผ่านไปเนี่ยกวนอูเริ่มที่จะเปลี่ยนนะ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันตอนถัดไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับกวนอูบ้างนะ ซึ่งก็เริ่มที่จะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ